ขอกุศลบุญญาราศีประสาทพรให้ญาติโยมทุกท่าน ผู้ปฏิบัติกรรมฐานและพระเถรานุเถระพระภิกษุนวกะ นับว่าท่านโชคดีนะครับ ที่มาบวชวันนี้ตี 3ตี 4อุปัชฌาย์สอนท่าน เหนื่อยยากยังไงเป็นไข้ยังไงก็ต้องถวายความรู้วินัยพระปิฎก หยิบยกมาถวาย ทุกตี 4เวลา ตลอดมาจนกว่าจะออกวพรรษาวาสัง ท่านนั้นว่าโชคดีที่มาบวชอยู่ด้วยกันอย่าขาดโบสถ์ ท่านจะเสียใจต่อไปหลังกระผมเองไม่เคยขาด รุ่นนี้เป็นรุ่นมงคลชีวิต รุ่นแก้ไขปัญหาชีวิต รุ่นมีลูกหลานเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มั่งมีสีสุขต่อไปสมปรารถนาที่ตั้งใจไว้ทุกประการ รุ่นนี้เป็นรุ่นแก้วสารพัดนึกพ่อแก้วแม่ขวัญลูกแก้วแม่ขวัญ ลูกขวัญลูกแก้ว นึกเงินไหลนองนึกทองไหลมารุ่นนี้รุ่นแก้วสารพัดนึก ขอฝากรุ่น 43 ไว้ เป็นแก้วสารพัดนึก ท่านที่มาบวชกันเนี่ย ทั้งราชการและสารัฐวิสาหกิจ ทั้งผู้บวชแล้วนั้น รับราชการใดราชการ นึกเงินไหลนองทองไหลมาด้วยกันทุกท่าน ท่านจะปรารถนาสิ่งใดที่นึกไว้โดยคุณธรรมและคุณภาพของธรรมะ ท่านจะสมปรารถนาในอนาคตแน่นอน ทุกประการ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านเถระและนวกะ ที่ไม่ขาดโบสถ์ ขอญาติโยมมาสมดิกาเจริญพระกรรมฐานตลอดไปชีวิตท่านจะเป็นแก่นสาร ไม่ไร้สาระ เนื้อหาสาระดีทั้งลูกหลาน จะอยู่เย็นเป็นสดจะมีรูปสวยรวยทรัพย์จะนับวิชาก็จะมีมารยาทแถมเป็นชาติผู้ดีมีศีลธรรมสมปรารถนาทุกประการ ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ นึกคิดสิ่งบริการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ ขอเจริญพรทุกท่าน